กุญแจ Area B คืออะไรครับ อู้อุ้ย อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ สวัสดีครับพี่ชาย พี่ชายมายืนทำอะไรเนี่ย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ทำไมมันมายืนจ้องเรางี้วะ เดี๋ยว ผมควรเปิดสวิตช์ตรงนี้หรือเปล่า อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาละครับผมก็สวัสดี ทุกคนได้ยินเสียงอะไรปะ What อันนี้คือเสียงหน้าตอนเริ่มเกมนะครับ มันมีแบบเสียงทีวีซ่าๆเลยด้วย อ่าโอเคครับทุกคนก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ในวันนี้นะครับเรามาอยู่กันในเกม Liminal มันอ่านว่าอะไรวะ Liminal Leap นะครับ ก็คือเกมนี้เนี่ยก็ผมจะ insert หน้าปกไอเกมนี้ให้ดูนะฮะหน้าหน้าแบบหน้าตัวอย่างก็คือมันจะเป็นแบบเกี่ยวกับเหมือนตัวเรานะครับ มันแบบเหมือนน่าจะติดอยู่ใน backroom แล้วซึ่งผมไปเห็นตัวอย่างมาคือแบบภาพสวยมากนะฮะก็เลยแบบคิดว่ามันน่าสนใจดีที่จะแบบมาอัดคลิปอะเนาะเออแต่คือก่อนอื่นทุกคนเป็นไงทรงผมใหม่ผม <laughs> พอดีโรงเรียนผมเขาแบบเขาตรวจผมนะฮะอันนี้คือก็เลยต้องตัดผมดูดิ อูสั้นเลยอ่ะอู <laughs> อ่าโอเคทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะฮะว่ามันจะเป็นยังไง let's go หน้าตอนเริ่มเกมเสียงดังมากนะครับ มันแบบ มีเสียงอะไรก็ไม่รู้ โอ้ my god อันนี้คือ เราอยู่ใน backroom นะครับ อุ้ย อะไรอ่ะ กดปุ่มสีแดงเพื่อเปิดประตู ใช่ไหม โอเคครับทุกคน อันนี้ก็คือวูดูทุกคนดูเกมนี้ดิ คือเกมนี้คือแบบผมรู้สึกว่าภาพมันค่อนข้างที่จะแบบชัดมากเลยนะเห็นปะ เออ คือภาพมันสวยมากอะเกมเนี้ย คืออันนี้ไม่ต้องพูดถึงตอนผีมาเลยนะ อุ้ยอุ้ยอะไร เดี๋ยว อะไรอะไดอารี่กด Tab เพื่อเช็คนะครับ อ๋อ คือตัวเรามีไดอารี่ด้วยในการจดบันทึกใช่ไหม อะไรอะทุกคนครับ คือเมื่อกี้อยู่ดีๆผมอะโดนอะไรก็ไม่รู้ปักเข้ากลางตัว อะไรมันมันเป็นกับดักเหรอใน backroom คือใน backroom มันมีกับดักด้วยเหรอทุกคน เมื่อกี้ผมไปกดสวิตช์ปิดมานะฮะ โอเคครับ อันนี้ประตูยังเข้าไม่ได้ อันนี้สวิตช์อะไรไม่รู้ กดไปก่อน อ้าวกดไม่ได้นะครับ เหมือนจะต้องหาอะไรมาพังก่อน เหมือนมันถูกครอบด้วยกระจกอะไรสักอย่างนะครับ เอ่อตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเราไม่มีไฟฉาย ก็คือทั้งตัวคือเราแบบเริ่มจากศูนย์หมดเลยนะครับผม อะไรเนี่ย เป็นรูปเอเลี่ยนนะ เดี๋ยวนะ ผมสามารถขโมยมีดเฮ้ย จริงๆเราเนี่ยสามารถจริงๆเราควรสามารถแบบเอามีดที่มันปักใส่เราได้นะทุกคนดูดิ เออไอ้มีดที่มันแบบยิงออกมาจากกับดักเมื่อกี้ โอเคครับ เอ๊ะตรงนี้เหมือนมีชั้นอะไรก็ไม่รู้มีของเก็บมาได้ไหม เฮ้ยมันเก็บอะไรไม่ได้เลยน้องอะไรเนี่ยเก็บอะไรวะ painkiller painkiller ก็น่าจะแปลว่าแบบยาแก้ปวดนะครับเออ ไม่ก็ยาที่แบบกินแล้วเราจะไม่รู้สึกเจ็บปวด อ๋อ อันนี้เป็น พวกปุ่มใช่ไหมลองไปกดดิปุ่มอะไรวะ อ่าเฮ้ย อะไรวะเกิดอะไรขึ้นผมจะกดให้หมดเลยแล้วกันนะทุกคนไม่รู้ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นนะ เออเหมือนอยู่ดีๆก็ไดอารี่เราอัปเดตแล้วนะครับอ๋อคือมันจะขึ้นโน้ตบันทึกสิ่งที่เราควรแบบทำหรือสิ่งที่เราเจอมาด้านบนขวานะครับซึ่งผมก็จะไม่อ่านเยอะนะเพราะไม่ใช่อะไรผมอ่านอังกฤษไม่ค่อยออกนะฮะฉันเนี่ยเหมือนจะทำการทิ้งไฟฉายของฉันไว้ที่ room สิบเอ็ดก็คือห้องที่สิบเอ็ดก็คือเอาง่ายๆเหมือนเราจะต้องไปหาไฟฉายที่ห้องหมายเลขสิบเอ็ดหรอ แล้วเขาก็บอกว่ามันจะมีความลับอะไรบางอย่างที่มันอยู่ในโน้ตกระดาษเนี่ยอยู่ในนั้นด้วยแต่ซึ่งตอนนี้เนี่ยฉันเอ่อน่าจะต้องหาไอ้พวก red light ก็คือแบบไอ้ปุ่มสีแดงๆเนี่ยที่เราต้องไปกดนะฮะเพื่อที่จะผ่านไปถึงห้องที่เราต้องไป โอเคคือจุดหมายเราเนี่ยมันคือห้องหมายเลขสิบเอ็ดใช่ไหม เพื่อที่จะไปเอาไฟฉายแล้วก็ของบางอย่างนะครับที่ตัวเราตามหา แต่คือตอนนี้เนี่ยผมคิดว่า มันไม่น่าปล่อยเราไปง่ายๆนะครับผมเฮ้ยอย่ามีผีนะขอร้องเฮ้ยปุ่มนี้อ๋อ เรียบร้อยเปิดได้แล้วอะไรอ่ะ เหมือนประตูทางออกอะไรบางอย่างถูกเปิดแล้วนะครับ อ๋อนี่ไง โอเคเราเข้าไปกันดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยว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 ถ้าผม ย่องไปโดนปุ่มสีแดงมันจะหล่นลงมาทับเราปะวะมันคืออะไรวะลองเดินไปเหยียบปะ เออสักครั้งในชีวิตนะครับเกิดมาครั้งเดียว อ้าว อ๋อผมอันนี้ผมระแวงไปเอง ไม่มีอะไรโอเค ผมระแวงไปเองเดี๋ยวนะทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่า ถ้าใครใส่หูฟังจะรู้นะครับว่าตัวเรามันมีเสียงหัวใจเต้นนะครับคืออะไรวะ พูดจริงนะทุกคน นี่เสียงของตัวเราหัวใจเต้นนะเฮ้ยนี่ไง เจอไฟฉายแล้วจ้าแล้วก็ painkiller เอ่อไอ painkiller ยาแก้ปวดเนี่ยผมคิดว่า น่าจะใช้ในการปฐมพยาบาลนะครับเวลาเราแบบได้รับบาดเจ็บอะไรสักอย่าง ปุ่มอะไรครับน้อง ปุ่มอะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอผมกดปุ่มแล้วทุกอย่างในห้องมันมืดไปหมดเลย แต่คือห้องตรงนี้เปิดไฟนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองกดอีกรอบดิ มันคือปุ่มอะไรวะ อ๋อนี่ไงข้างบนเก้าอี้มีกุญแจนะครับ ตอนนี้เนี่ยเหมือนกุญแจของ Area B จะถูกย้ายเข้าไปในกระเป๋าเรา กุญแจ Area B คืออะไรครับ โอ้อุ้ย อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ สวัสดีครับพี่ชาย พี่ชายมายืนทำอะไรเนี่ย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ทำไมมันมายืนจ้องเรางี้วะ เดี๋ยว ผมควรเปิดสวิตช์ตรงนี้หรือเปล่า อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยว เอาแล้วผมจะหนีมันยังไงอ่ะ เฮ้ยผมหนีมันไม่ได้มันยืน อย่าละอย่าละ เอามาดิมาดิมาเดิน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 มาดินะเดินมาดิ อุ้ยมันเดินมาแล้วเว้ย เดินผ่านไปเลยปะเดิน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 ผ่านไปเลย อุ้ย มันเดินตามเรามาแล้วนะครับท่านผู้ชมจังหวะนี้ โอ้ my god ผมจะไม่ตายเด็ดขาดนะครับเล่นเกมนี้ ขี้เกียจเริ่มใหม่เปิดเปิดสวิตช์ก่อน โอเคครับตอนนี้ผมเปิดสวิตช์เรียบร้อยแล้ว อู้มันเดินตามช้าโอเคมันเดินช้าอยู่ไม่เป็นไร เดินช้า โอ้ยเกือบโดนแล้วทุกคน เกือบโดนแล้ว อู้มัน มันมันมันไล่เราโหดอย่างนี้เลยว่ะ เนี่ยอย่าบอกนะมีอีก อย่าบอกนะไม่ได้มีแค่นี้ เดี๋ยวนะ ครับทุกคนตอนนี้ผม ผมได้กุญแจที่ชื่อว่า Area B นะครับ ซึ่งผมจะต้องไปที่ประตู B ใช่ไหมผมยังไม่รู้เลยประตู B อยู่ไหนเนี่ย ผมว่าผมควรมากดสวิตช์นี้อีกรอบนะครับ ใช่ป่ะ เกมนี้มันน่าจะแบบ มันน่าจะมีความเล่น puzzle กับเรานิดหน่อยหรือเปล่าใช่ป่ะ ผมคิดว่านะ มันน่าจะแบบ แอบเล่นอะไรลับๆนะ ผมรู้สึกว่าเกมมัน เฮ้ยนี่ไงอะไรวะทุกคน มันคือทางพาเราไปไหน เนี่ยเกมนี้ผมว่ามันแบบมันแก้ puzzle เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับอะไรอะ exit โอ้ yeah อะไรอะ exit อะไรอุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตัวเราเป็นไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไร use the key อะไรอะ ตัวเราเป็นไรวะ โอเคครับทุกคน อะไรวะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะอยู่ดีตัวเรามันเซอะไรก็ไม่รู้นะครับ โอเคครับเหมือนไดอารี่ตัวเราพูดว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนจะต้องหาคีย์การ์ดเพื่อที่จะไป Area C นะครับซึ่งมันน่าจะอยู่ใน Pool Room เนาะ ห้องน้ำแบบสระว่ายน้ำ โอเคคือเราจะต้องกลับไปห้องพูลวิลล่าอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย คือส่วนน้ำพูลวิลล่านะครับผมมันก็อยู่ใน pool room นะครับ เราต้องกลับไปอีกแล้วเรา ทำไมมีเก้าอี้สีฟ้าตั้งอยู่ตรงนี้วะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเฮ้ยมันไล่ มันโผล่มาไล่ผมอีกแล้วอ่ะ เอาไงดีวะทุกคน ประเด็นคือตัวเนี้ยมันชอบแบบเนี่ยปะมันชอบยืนไล่อย่างเงี้ยมันคือมันไม่ชอบเดินไล่เราเว้ยทุกคนเห็นปะ เฮ้ยคือมันชอบยืนเฝ้าไอ้ตัวเนี้ยเป็นไรวะ เดินผ่านได้ปะ อุ้ยอุ้ยมันตี โอ้เบบี้เฮ้ยมันจะมันมันตีเว้ยมันตีอ่าได้อุ้ย เมื่อกี้โดนมันโผล่มาไล่อะทุกคน คือใครมันจะไปหนีทันวะถามจริง โดนขนาดนั้นนะครับ แล้วผมวิ่งสวนเลยไงทุกคนดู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 นะจังหวะนี้นักจุก วิ่งสวนเลยวิ่งสวนเลยจังหวะนี้ วิ่งไปไหนอะน้อง เขาบอกให้เราไปหาสวนน้ำพูวิลล่านะครับ ภูแปดอะไรอะ นี่ห้องอะไรวะเนี่ย เปิดไม่ได้วะ อุ้ยอะไรอะผมจะตกไปวะเนี่ย ค่อยๆเดินครับทางนี้ เฮ้ยอันนี้คือผมมาทางไหนวะเนี่ย เหมือนจะได้ยินเสียงตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับตอนนี้ อะไรอ่ะ โอ้ โอ้ my god เฮ้ยอะไรอ่ะเหมือนผมจะเจอของแล้วป่ะใช่ป่าวะ อ๋อเขาบอกว่าอ๋อ คือไอ้ทางนี้เนี่ยเรายังมาไม่ได้ครับคือเราจะต้องมี item มามาวางไว้ก่อน เหมือนมันต้องการอะไรวะเนี่ย ไอ้แท่งฟ้าๆนะครับแท่งเรืองแสงฟ้าสองอันมาวางรวมกัน โอ้แล้วผมมาทำไมวะเนี่ยตรงนี้โอเคครับเรากลับกลับไปหาไอ้แท่งสีฟ้าก่อน ค่อยๆเดินนะจ๊ะทางนี้นะ เดี๋ยวไปใช้เยอะเยอะ ไม่แน่ใจว่ามันวิ่งได้หรือเปล่าวะไอ้ท่อนไม้เนี่ยกลัวตายนะทุกคนนะคือถ้าตายเริ่มใหม่เลยนะเกมนี้เกมนี้มันใจร้ายว่ะทุกคนคือมันไม่มี save ให้นะ เอาจริงโคตรใจร้ายเลย ใจร้ายยิ่งกว่าพี่เนยนะครับผมนะเอออันนี้คือ เรามา กดสวิตช์กันนะครับมาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เนี่ยทำไมตอนที่ผมกดสวิตช์มันชอบมีเสียงแปลกๆเกิดขึ้นวะมันคืออะไรวะทุกคน มันคืออะไรอะถามจริง เฮ้ยตรงนี้มีบันได ปีนขึ้นไปอะได้ปะ โอเคครับปีนขึ้นไป อะไรวะเนี่ย อ๋อตรงนี้เหมือนจะ เดี๋ยวนะ ผมคิดว่าเกมนี้เนี่ยมันน่าจะว่ายน้ำไม่เป็นนะครับตัวละครมักจะโง่นะครับเกมประเภทนี้โอเคผมคิดว่าเราเราไม่น่าไม่น่าว่ายน้ำได้ว่ะเกมนี้หรือเปล่าใช่ปะหรือเปล่า หรือว่าตัวเรามันว่ายน้ำได้ ไม่มั่นใจ ไอ้ตรงนี้มันเขียนเตือนนะครับบอกว่าอย่ากระโดดจากที่สูง มันก็ไม่ค่อยสูงนะน้องชาย อ่าอ่าผมผมจะเชื่อมันแล้วกันนะ คือเกมมันเตือนนะว่าอย่าโดดโอเคโอเค ผมคิดว่ามันน่าจะเตือนตรงนี้มากกว่า <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวนะ ผมคิดว่าตรงนี้มันสูงนะเว้ยอ๋อหรือว่าเกมเขาเตือนตรงนี้วะว่าห้ามโดดตรงนี้ใช่ปะ เกมน่าจะเตือนนะครับว่าเราห้ามโดดลงไปตรงนี้งั้นเราต้องโดดตรงนี้เหรอ ใช่ป่ะน้องชาย โอเคงั้นเราโดดนะ ตัวเรามันว่ายน้ำได้เหรอ เฮ้ยทุกคนตัวเรามันว่ายน้ำได้ป่ะทุกคน เกมนี้ผมอยากรู้ว่าตัวเรามันว่ายน้ำได้หรือเปล่า โอ้ โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอเค อุ้ยตัวเรามันเก่งว่ะเดี๋ยวนะปกติตัวเราว่ายน้ำไม่ได้ไม่ใช่เหรอวะ เอ้โคตรเก่งโอเคเรียบร้อยได้ละ ปกติเกมแนวนี้ตัวเรามันไม่น่าว่ายน้ำได้นะน้องชายเอ่อตรงนี้ก็มีป้ายเตือนนะครับว่าอย่าโดดลงไปจากที่สูงโอเคผมคิดว่าถ้าตรงนี้ถ้าเราโดดน่าจะตายเหมือนกัน เอองั้นเราต้องไปต่อตรงนี้นะฮะ ตอนนี้เนี่ยผมได้แบตเตอรี่แล้วก็เขาเรียกอะไรอะยานะครับยาฮิวเลือดมาเยอะแล้วผมคิดว่าก็เจอได้หมดนะครับณเวลานี้ โอเคครับตรงนี้อะไรอะตรงนั้นเหมือนมีของนะครับ งั้นเราต้องเดินไปเก็บของก่อน เพราะเรามันสายหิวของอยู่แล้วนะฮะ อะไรอะตรงนั้นคืออะไร อ๋อเป็นยานะครับยาแก้ปวด อุ้ยอุ้ย โอ้ อุ้ยหิวเลยเดี๋ยวนะเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ ไอตัวเมื่อกี้คือมันแค่จ้องหน้าเราตัวเราก็แบบเจ็บแล้วเหรอเอองั้นเราอย่าไปเสี่ยงเลยดีกว่าอะไรวะ อุ้ยเกมมันหลอกล่อเราอ่ะทุกคนโอ้โห เหลี่ยมเตยจัดเลยอ่ะเก่งนะเนี่ยเฮ้ยเกมนี้ผมว่ามันตัวเรามันเก่งนะครับว่ายน้ำได้ด้วยทำอะไรได้ แหม คือตรงนี้เสียวตกมากเลยนะครับ ตรงนี้เสียวตกมาก อะไรอ่ะน้องชายโอ้ ผมได้คีย์การ์ดมาแล้ว เดี๋ยวนะคีย์การ์ดใช้ทำอะไรวะเขาบอกว่าใช้ผ่านไปยัง Area C นะครับผม แต่คือมันสูงมากอะครับทุกคนผมจะโดดกลับลงไปที่เดิมยังไงวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันสูงมากเลยนะ เดี๋ยวนะ หรือว่าตรงนี้โดดลงไปได้ คือเกมเขาก็เพิ่งเตือนมาบอกว่าอย่าโดดจากที่สูงใช่ไหม เดี๋ยวนะครับ <laughs> อันนี้โดดได้ปะ เฮ้ยผมผมเริ่มไม่มั่นใจแล้วเฮ้ยเฮ้ยคือถ้าพลาดนี่ตายเลยนะ แป๊บนึงนะทุกคน เราเราเราเดินกลับมาตรงนี้กันอะไรวะ คือขึ้นมาได้แต่หาทางลงไม่ได้ เดี๋ยว เออเหมือนจะไม่มีตรงไหนสมควรโดดเท่าไอ้ตรงมุมขวาสุดแล้วนะครับ งั้นเราโดดลงเลยนะ ไม่กลัวนะ ไปเลย อู้ เสียเลือด โอ้ แล้วผมคือ game บังคับเสียเลือดใช่ไหมตรงนี้ โอเค อ่ะ <laughs> กินยาไป โอเค อ๋อ แต่คือข้างล่างมีน้ำ โอเคฮะ ตรงนี้โดดได้เลย ข้างล่างมีน้ำ แต่เดี๋ยวก่อนอื่น ผมอยากรู้ว่าไอ้คีย์การ์ดนี่มันต้องใช้ตรงไหนวะ อ๋อ โอเค โอเค ขอดูก่อนนะ น้ำตรงไหนโดดได้ อ่ะ ตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้น้ำ อ๋อ มันกดบันไดได้หรือเปล่า เนี่ยมันกดปีนบันไดก็ เอ้า เอ้า เกมนี้มันกดบันไดปีนลงมาได้ด้วยเหรอ เอ้า ผมไม่รู้ ขอโทษ มองอะไรไอ้ไอ้ไอ้ตัวดำ อุ้ย โอ้ไม่นะ ทุกคนมันปิด มันปิดทางออกแล้วว่ะทุกคน เอาแล้วผมต้องไปเปิดที่ไหนอ่ะ มันปิดทางออกเราเฉยเลย เอาแล้วผมจะกลับไปทางเดิมยังไงวะทุกคนอู้มันเดินตามเราอยู่นะครับทุกคนตอนนี้ มาดิไม่กลัวหรอกผมมาใส่จุกเว้ย ผมใส่จุกผมใส่จุกอุ้ย ตีไม่โดนนะจ๊ะ โอเคครับทุกคนกลับเราเรากลับไปที่เดิมกลับกลับกลับย่อย่อย่อ โอเค โอ้มันมีสองตัวเลยว่ะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาที่เดิมแล้วนะฮะ ผมจะกลับไปจุดที่มันให้เราใช้คีย์การ์ดนะครับ เฮ้ยตอนนี้เราจะผ่านแล้วเว้ย ใช่ป่าวะ อันนี้ห้องอะไรวะเนี่ย มีเสียงคนเคาะประตูกลับมาด้วยนะครับ เออถือว่ามารยาทดี นี่ไง สวย ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ไหนวะ มันคืออะไรวะเนี่ย เออเขาบอกว่า ให้เราใช้กุญแจประตูเลขเจ็ด อะไรอะใช้ทำอะไร โอ้ โอ้โห มันลมแก๊ส มันลมแก๊ส อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยมันลมแก๊สเรา ผมหิวสู้แป๊บนึงคืออะไรอะ เฮ้ยมันให้เราทำอะไร เฮ้ยทุกคน เอ้า เอ้า ผมตายอีกแล้ว อะไรวะ เฮ้ย เอ้าคืออะไรอ่ะ อืม เอ่อไอเกมนี่มันมีไวรัสฉันไม่สามารถลบออกจากเครื่องได้ เนี่ยแหละ เฮี้ยของจริงแล้วอันนี้อันนี้อันนี้เฮี้ยขึ้นบ้านละคือมันแบบ แต่ผมว่าเกมมันน่าจะมีเพียงเท่านี้แหละเพราะว่าดูตัวอย่างแล้วมันก็แบบเป็นด่านที่ผมเล่นมาเนาะเออมันก็มีแค่นี้นะครับ ก็คือน่าจะจบที่ผมตุยตรงห้องนั้นแหละผมว่าเห็นปะ เออก็คือจบแค่นี้แหละผมว่านะ <laughs> อ่าโอเคก็เดี๋ยวผมก็จะไปหาดู YouTube ดีกว่านะครับว่าแบบมันจบยังไงกันแน่นะครับอ่ะดูดู YouTube ช่องคนนี้ดิ อะไรวะมันตายเยอะเกิน นี่ไงมันจบแค่นี้จริงด้วย นี่ไงมันจบแค่นี้จริงด้วยทุกคนดูดู YouTube คนนี้นะฮะ นาทีที่สามสิบนะฮะใกล้ท้ายคลิปแล้วนี่ห้องนี้ห้องเดียวผมเลยที่เข้ามาตอนแรก นี่ห้องนี้เลย ภาพโคตรชัดอะ ภาพภาพ โฟร์ เค มาไหน นี่ ก็คือเข้ามาตรงนี้นะครับ เออก็ยังงงอยู่มันคือห้องอะไรวะผมก็งงเหมือนกัน แล้วก็เปิดประตูมาห้องนี้นะจ๊ะ อ่าพอเก็บไอ้นี่ปุ๊บอ่าเรียบร้อย <laughs> เออมันคืออะไรอ่ะ มันจบอย่างนี้เลยอ่ะแบบตัวเราโดนควันแล้วก็ตุยโดนลมแก๊สนะครับแค่นี้เลย อ่ะแล้วพี่คนนี้เขาโดนเซ็ตหย่อเรียบร้อยนะครับโอ้ย ผมไม่ต่างจากผมเลย เออเกมมันก็จะจบเพียงเท่านี้แหละแต่เดี๋ยวนะมันมีคนบอกว่าเกมนี้มีไวรัสมันลบออกจากเครื่องไม่ได้ อ่าโอเคนะทุกคนก็ถ้าสมมติใครชอบคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์ให้ผมกันด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ถ้าสมมติใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับก็ทุกคนเป็นยังไงบ้างกับทรงผมใหม่ผมฮะ จริงก็ <laughs> ก็เท่แหละเออก็เท่บิ๊กแบบมั้งนะ โอเคทุกคนก็อย่าลืมกดซับให้กันด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กันนะในการนำคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็คืนนี้ฝันดีนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย